มีคนถามเข้ามาค่ะว่า แฟนเนี่ยเป็นข้าราชการเนาะเราก็เป็นกิ๊กมีชู้ เราจะฟ้องให้ต้นสังกัดเนี่ยดำเนินการทางวินัยได้ไหม ปกติแล้วเนี่ยการที่ข้าราชการมีชู้หรือมีกิ๊กเนี่ยเออถือเป็นการ ผิดวินัยร้ายแรงเนาะมีมีสิทธิ์ถึงโดนปลดออกได้เลยนะคะ แต่ว่าในเคสที่ถามมาเนี่ยปุ๊กก็ถามไปถามมาปรากฏว่า เออ ตัวข้าราชการคนนี้กับแฟนเขาเนี่ยก็คืออยู่กิน ฉันสามีภรรยาแหละคือ คืออยู่กินด้วยกันเนาะเกือบเป็นเวลาแบบสิบปีแล้วจัดงานแต่งงานด้วยประเด็นคือจัดงานแต่งงานด้วยใหญ่โตมโหฬารเลยแต่ เขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสค่ะ กรณีนี้คือเขาก็ไม่ใช่สามีภรรยากันตามกฎหมายเนาะเพราะฉะนั้นน่ะ จะ ใช้สิทธิ์ ทางสามีหรือภรรยาไปฟ้องว่าสามีหรือภรรยาตัวเองอะมีชู้ไม่ได้เลยเพราะว่าเขาไม่